สวัสดีครับผมนะครับนี่มากันครับนะกับอ่า รุ่นนะครับเป็นรุ่นอ่าสมเด็จแหวกม่านนะครับในกฐินปีหกเจ็ดนะครับนะครับรายการนี้นะฮะเป็นตอนที่สามนะครับซึ่งตอนที่สามนะฮะจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนะสำหรับสมเด็จแหวกม่านนะครับตอนสุดท้ายของอ่ารุ่นนี้แล้วนะฮะตอนสุดท้ายแล้วนะครับแกะครบแล้วนะฮะสามตอนนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาชมกันพี่ว่าได้มีรายการอะไรสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันฮะสำหรับนะฮะยี่สิบแปดรายการวันนี้นะครับยังไงก็ฝากขอบคุณพี่ๆนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยพี่หากสนใจไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี และเบอร์โทรได้เลยนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่นะทักไลน์ได้เลยนะครับก็สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะหรือโทรติดต่อมาเนาะอาจจะไม่ติดต่ออ่าไม่ได้รับนะฮะน้องจะติดต่อกลับไปทุกท่านแน่นอนนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายรายการที่หนึ่งกันเลยฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดพระมาฉากแดงแป๊บนะครับ นะฮะฉากแดงก็สวยนี่ <laughs> ฉากแดงครับ แป๊บนี่ฮะนี่ขยับแป๊บ อ่ะ นี่นะได้อยู่ไหมได้ไหมพี่ นี่ฮะ <laughs> นะเพราะเรียงพระเต็มแล้วตรงนี้ <laughs> นะฮะฉากแดงนะฮะเพื่อได้ตัดหลังพระที่สวยพี่ มารายการนี้ด้วยกันนี่ฮะรายการนี้เป็นรอยสกอตเทปเฉยนะแต่ความจริงเป็นซีลเดิมอยู่อีกชั้นหนึ่งนะเป็นซีลเดิมนะครับพอเป็นก็เทปเขาแปะมากับหลังนะครับ รายการนี้นะฮะเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับสัมมนาคุณยกลังนะครับรายการนี้น้องขอเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับพี่เห็นไหม ลงยาข้างในนะ สวยๆ นะครับนะฮะเปิดแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับเป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันขอห้าสิบนะฮะเพราะมีองค์เดียวพี่นะมีองค์เดียวนะใครไวใครได้นะครับองค์ที่หนึ่งเป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับ ก็ต่อครับรายการต่อไปฮะนะเป็นรายการที่สองครับนี่ฮะ เดี๋ยวซูมกล้องนะพี่นะรายการที่สองนี่ครับ นะฮะจอจะใหญ่นี่พี่นะเพราะกล่อง นะครับพื้นที่ตรงพื้นสีสีแดงนะฮะค่อนข้างที่จะน้อยนะ <laughs> เออข้าไปกล่องพระหมดเลยพี่นี่นะ ผมก็เลยอยากอยากให้พี่ได้เห็นแบบอ่าพระชัดๆพี่เนาะต้องเลยเอาพื้นหลังอ่าตัดเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันพี่นะครับ รายการที่สองเปิดออกมาครับโอ้โหเลขคนเบอร์หนึ่งหกสามเนี่ยเห็นไหมพี่ถ้าเราเป็นฉากหลังฉากแดงนะสวยเลยนะครับถ้าแกะออกมานี่สวยเดิมอีกนี่ฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะรายการที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับน้องเปิดเบาพี่นะฮะหมดแล้วก็หมดเลยนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ รายการที่สามเปิดมาฮะโอ้โห ถ้าได้ไหมหลังก็น่าจะยากนะ รายการที่สามรุ่นที่สร้างน้อยนะเลขคนเบอร์สามศูนย์เจ็ดครับนี่ รายการนี้รายการที่ทองแดงผิวรุ้งเนี่ยเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่สี่ รายการที่สี่เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้ลมดำนะฮะลงยาชมพูม่วงเว้ยเฮ้ยรายการนี้ก็สวยนะ เลขค้นเบอร์พี่หนึ่ง ห้าสามนะครับหนึ่งห้าสามที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการถัดไปครับพี่โอ้โห รายการที่เป็น สอง เค นะครับกรีดเงาด้านหน้านี่ฮะเลขค้นเบอร์หกสามเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์หกสามเจ็ดนะพี่รายการที่ห้านี่ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทพี่ราคาเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการที่หกครับ รายการที่หกนะครับเปิดมาโอ้โห รายการนี้เลขค้นเบอร์สามสี่เก้านะแบ็คโรเดียมลายทองฮะ นี่ฮะรายการนี้รับไปเลยพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เจ็ดเอ้ยรายการที่หกนะฮะต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับโอ้โหรายการนี้มีอัลปาก้าซาตินลงยาแดงนะฮะ เลขค้นเบอร์พี่สี่ห้าสามนะครับสี่ห้าสามพี่รายการที่เจ็ดนะครับนะฮะสามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการที่แปดนะฮะ โอ้โหรายการที่แปดเป็นเนื้อเงินนะฮะ รายการที่แปดเป็นเนื้อเงินพี่โอ้โหสวย อุ้ยสวยจริงนะครับเนื้อเงินดูรู้เลยพี่นะ รู้เลยไหม ว่าความสวยเป็นยังไงนี่ฮะรู้เลย นี่ครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองด้วยฮะ นี่ฮะหนึ่งพันสองเอ้ยเจ็ดร้อยบาทเท่าเดิมพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทเท่าเดิมพี่โอ้โห สวยจัด นี่ครับรายการนี้สวยจัดเลยพี่ นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการต่อไปพี่นะรายการต่อไปคือเป็นรายการที่เก้าฮะ เนื้อเงินออกไปแล้วฮะเนื้อเงิน รายการที่เก้าเปิดมาครับโอ้โห เนื้อทองฝาบาทนะครับเลข code number พี่นี่ฮะ สามศูนย์สี่ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพี่สามศูนย์สี่นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปฮะ รายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาฮะโอ้โหรายการนี้เป็นสามกษัตริย์ เลข code number พี่เจ็ดห้าสามนะครับรายการนี้สี่ร้อยนะพี่นะฮะรายการสามกษัตริย์นี่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ รายการที่สิบเอ็ดโอ้โหเป็นลงยาธงชาติขอบน้ำเงินพี่เลข code number สองหกนะฮะรวมกันจะแปดเลขรวยฮะนี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายฮะรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สองเปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้านะโอ้ยลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่ ลงยาแดงยังสวยฮะเลขคนเบอร์สองหนึ่งสามฮะนี่ รายการที่สามร้อยบาทนะพี่อยากเนื้อเงินนะฮะต่อมาพี่ชายครับรายการที่สิบสามไอ้สิบอะไรสิบสามเมื่อกี้สิบสองนะฮะ รายการที่สิบสามเปิดออกมาฮะ โอ้โหยาแดง นะฮะไอยาแดงแรงเสมอเนี่ย เลขคนเบอร์หกแปดสองเนี่ยฮะ สามร้อยบาทนะครับนะต่อมาเป็นการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับขออนุญาตเปิดนะ โอ้โหอัปปาก้าซาตินเนี่ย อัปปาก้าซาตินลงยาเขียวเหนียวซับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่พี่รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่นะฮะสามร้อยบาทเท่าเดิมพี่นี่ครับต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเลยครับโอ้โหลงยายังสวย ลงยายังสวยฮะนี่ นะฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพี่เลขค้นเบอร์เก้าแปดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ สิบหกฮะ รายการที่สิบหกเปิดมาพี่ โอ้โหเลขค้นเบอร์พี่สิบเก้าโอ้โหลงยาตองอ่อนนะฮะยังสวยพี่ลงยาตองอ่อนยังสวยนะฮะนี่เลขค้นเบอร์สามร้อยเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้านะฮะ เนื้ออัปปาก้าสตินอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดมาพี่โอ้โห ลงยาเขียว ลงยาน้ำเงินนะพี่นะเลขค้นเบอร์พี่สี่หกหนึ่งเนี่ยสี่หกหนึ่งพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดนะพี่ รายการที่สิบแปดเปิดมาพี่โอ้โหลงยางม่วงมหาอำนาจนะ ลงยางม่วงมหาอำนาจพี่โคตรสวยเลขค้นเบอร์สองสองสี่ลงยางม่วงมหาอำนาจพี่เลขค้นเบอร์สองสองสี่นี่ฮะรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้านะฮะ รายการที่สิบเก้าเปิดมาพี่โอ้โหเป็นลงยาแดงนะครับเป็นลงยาแดงเลขค้นเบอร์สามสี่หนึ่งครับลงยาแดงพี่ สวยๆเลยครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบฮะ รายการที่ยี่สิบเปิดมาพี่โอ้โหรายการที่สามกษัตริย์พี่เลขค้นเบอร์พี่หกหก หกเจ็ดหนึ่งนะครับรายการที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะฮะสี่ร้อยบาทนะครับการลดได้ต่อรองได้ทักมาได้พี่นะครับแต่เนื้อล่างไม่สามารถลดได้แล้วพี่ นะครับต่อมาพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ลงยานหน้าหลังเลขค้นเบอร์ห้าสอง ห้าสองสามครับนี่โอ้โห ลงยานน้ำเงินพี่ยังสวยครับรายการนี้เป็นเนื้อ นะฮะ เนื้ออะไรพี่ยังสวยเลยเนื้ออัปปาก้าขัดเงาพี่นะครับสามร้อยบาทนะพี่นะต่อมาพี่ชายครับรายการยี่สิบสองนะครับ รายการยี่สิบสองเปิดมาครับพี่โอ้โห อัปปาก้าลงยาแดงครับพี่ เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงครับพี่ ยาแดงแรงฤทธิ์นะฮะจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนพี่เลขค้นเบอร์สี่ศูนย์นะครับสามร้อยบาทนะครับอย่างก็ไหลเลยพี่นะครับขัดเงานี่ครับต่อมาพี่ชายครับรายการต่อไปครับ รายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง เอ้ยยี่สิบสามยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับเป็นลงยาน้ำเงินนะฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์ห้าแปดหนึ่งพี่ นะฮะเป็นลงน้ำเงินขอบเขียวนะครับห้าแปดหนึ่งครับพี่ นี่ฮะรายการที่ยี่ยี่ ยี่สิบสามนะครับต่อมากันยี่สิบสี่ฮะ รายการยี่สิบสี่พี่เลขค้นเบอร์สองสามสามครับเลขค้นเบอร์สองสามสามนี่ฮะน้ำเงินขอบเขียวพี่ รายการเลขค้นเบอร์สองสามสามพี่นี่นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ